เอาลูกเอาไป เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกจะ เอ๊ะเดี๋ยวสิ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวแม่ให้กิน มา แบ่งกันนะลูก แบ่งกัน ร้อนเนี่ย ค่อยๆกินลูก หิวค่ะ กินนะลูก ไหนจ๊ะ หิวมาก <laughs> หันหลังกินกันเลย ค่อยๆกิน ค่อยๆกินลูกมันจะติดคอ อย่าแย่งกันกินค่อยๆกินแย่งกัน อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกัน แม่ไปไหนอะ แม่ไปไหนไม่เห็นมา ร้อนอย่างนี้ นู่น ดูนะคะดูนี่นะคะดูของยายพรค่ะดูดูค่ะ ดูอยู่บนแอร์ค่ะ จะอาบน้ำให้นางหนีไปนอนบนแอร์ค่ะ ลงมาเลย ลงมาเลยจะอาบน้ำให้ นี่ค่ะ ลูกสาวยายพรนอนบนแอร์นั่นนะคะ จะอาบน้ำให้เตรียมน้ำให้นุ่นนางหนีไปอยู่บนบ้านคนอื่นแล้วกระโดดไปหลังบ้านนางนู่นนู่น <laughs> ใจเศร้ายัดนะก็ดิคัน ดิคันค่ะ 他很聪明哎，你看， <laughs> 我要他给他洗脚，他知道，他就跑掉那边，哦，下来他就跑那边去。你看，奶茶 อร่อยไหมลูก 奶茶 นะ นี่ไงลูก นี่ นี่ เนี่ย เยอะแยะ นี่ปลาค่ะ ปลาทอดนะ มันร้อนใช่ไหมลูก ไหนช้าร้อนครับ ไปแล้ว ร้อน เดี๋ยวแม่ไปกินฝั่งนู้น มา ร้อน อ่ะ กินตรงนี้ นะ มันร้อน เออ มันร้อน มา มากินนี่ลูก นี่ นะ กินนี่นะ ตากแดดค่ะ เขาร้อน แม่พรลืมไปว่าตากแดด อิ่มแล้วเหรอลูก หืม อิ่มแล้วเหรอ ร้องกิน ร้องเสียงดังอ่ะ นี่ อยู่นี่ เค็มเปล่า ปลาเค็มไหมนี่ ใส่ทอดใส่ อะไร หืม มานี่ ทำไมไม่กินแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ สงสัยจะอิ่มแล้ว เป็นไรลูก อิ่มแล้วเหรอ หืม อิ่มแล้วค่ะ มานี่มา เร็ว มานี่มา มานี่ ท้องอีกแล้วทีน่ะ เราอะ สงสัยจะท้องอีกแล้วนะคะ ท้องป่องเลย มา มาคนสวย มา อยู่นี่นี่ นี่ อิ่มยัง นี่มาแล้ว แม่อยู่ไหน มา ใส่อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ หืม หืม อิ่มแล้วค่ะ แหม อิ่มแล้ว